กลับมาต่อกันใน EP 3 นะครับ หลังจากว่าที่ในส่วนของการนำเข้าข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอาข้อมูลเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะมี2จากออนไลน์แล้วก็จาก text file นะครับ แล้วก็มีการเอามาเชื่อมเรียบร้อยนะเชื่อมความสัมพันธ์นอกจากเชื่อมความสัมพันธ์แล้ว ผมยังเพิ่มเติมในเรื่องของการเขียนDAX เข้าไปด้วยนะครับ เขียนสูตรเข้าไปด้วย จากนั้นเราก็จะมาต่อกันในส่วนของตัว EP 3 ก็คือจากที่เราเชื่อมได้เนี่ย เราจะเอามาทำเป็นภาพนะเป็น Dashboard เป็นในส่วนของ Data Visualization แบบไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกย้ำอีกทีหนึ่งว่าอันนี้มันจะเป็น Workshop เฉพาะในนั้นกราฟเนี่ยผมจะพูดถึงตัว Virtual แบบพิเศษอันเดียวเลยนะครับนะอาจจะไม่ได้พูดถึงตัว Visual ที่เป็นแบบพวก แนวแท่งนะกราฟธรรมดานะครับ อันนี้อาจจะขอยกตัวอย่างเป็นกราฟแบบพิเศษไปเลยนะที่จะใช้งานกันนะครับสำหรับข้อมูลที่เตรียมมานะอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นเลยก็เปลี่ยนมุมมองก่อนนะครับ ถ้าเป็น step แรกคือ Data ใช่ไหม step 2ก็คือโมเดลนะครับ ถ้าเป็น step 3นะครับ ในส่วนของ EP นี้ก็เป็น Report นะครับ ก็คือการทำ Dashboard Dashboard ก็คลิกไป ซึ่งเราสามารถทำตัว Report กี่เพจกี่หน้าก็ได้นะครับ มันจะมีตรงนี้นะ เพราะว่าเรามีข้อมูลเราก็สามารถทำได้หลายๆหน้านะครับ หน้าหนึ่งก็อาจจะ2กราฟ3กราฟ4กราฟ หรือกราฟเดียวแบบเต็มๆก็แล้วแต่เรา ตรงนี้ก็กดเพิ่มอะไรต่างได้เลยนะครับ โอเคสำหรับในส่วนของตัวกราฟที่ผมจะแนะนำนะเป็นแบบเฉพาะแล้วกันสำหรับข้อมูลเนี่ย ผมจะแนะนำสำหรับตัว Visual แบบนี้นะครับ Scatter Chart Scatter Chart จะเป็น Chart ที่มีการใช้ตัวแปร 2-3 ตัวที่มีความสัมพันธ์กันมาวาง เพื่อให้วิเคราะห์ข้อมูลนะครับนะอาจจะใช้ตัวแปร2ตัว3ตัวเนาะ2ถึง3ตัวนะครับ ที่เป็นตัวเลขนะ เอามาวางเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของข้อมูลเป็นจุด x y แล้วก็เป็นลูกโป่งเป็นขนาดเขาเรียกว่าไซส์มันจะเป็นเหมือนเป็น bubble ว่าข้อมูลแบบนี้ลอยต่ำลอยสูงวิเคราะห์อะไรต่างๆมาทำเลยดีกว่าเนาะพูดแล้วอธิบายยากอ่ะขั้นตอนก็จิ้มไปเลยนะครับ scatter chart ก็จิ้มไปปึ๊บ โอเคผมขยายดึงมาไว้แถวๆใกล้ๆนี้ก่อน นะใกล้ๆมันจะอยู่ข้างๆกันก่อนนะดึงมาปุ๊บจากนั้นเนี่ยพอกดสร้างปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยเราก็ดูข้างล่าง ตรงนี้ครับที่เราจะต้องดึงจาก Data ที่เรามีใส่เข้ามานะถ้าเป็นขั้นตอนแบบปกตินะครับ ในการสร้างตัว Visual เนี่ยนะครับ ขั้นตอนก็คือ 1 ก็คือเลือก Visual 2 ก็คือดึงตัว field ที่เรามีเนี่ย มาใส่ใน Visual ตัวนี้ว่า Visual ตัวนี้มันต้องการอะไรบ้างอ่ะคือผมเรียกสั้นๆนะครับไอตัว Visualization เนี่ยผมจะเรียกสั้นๆว่าตัว Visual นะครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือดึงมานะซึ่งถ้าใครอยากจะดูว่ามี Visual แบบไหนต้องดึงอะไรบ้าง ก็ย้ำอีกทีหนึ่งก็คงต้องไปดูในตัวหลักสูตรเต็ม ซึ่งก็เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้นะครับใต้ description ของ EP 3 ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคก็ดึงนะครับอันดับแรก value ก็คือเราอยากจะเห็นเป็นจุดๆแบบไหนนะซึ่งอันนี้เราก็จะมีในเรื่องของตัวชื่อสินค้ากับประเภทสินค้าอยู่ นะซึ่งแต่จุดๆเนี่ยเราก็น่าจะต้องอยากจะเห็นเป็นชื่อสินค้าก็ดึงชื่อสินค้าไปใส่ใน value นะครับ ก็ดึงชื่อสินค้าไปก็จะมีปรากฏจุดขึ้นมานะครับ แต่ว่าแน่นอนยังไม่มีข้อมูลอะไร เพราะว่ามันจะต้องประกอบไปด้วยแกน x แกน y นะครับ ซึ่งแกน x แกน y เนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่มันสัมพันธ์กันนะครับสำหรับกราฟแบบนี้นะ อย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่องของบุคคลก็จะเป็น น้ำหนักส่วนสูงนะ x อาจจะเป็นน้ำหนัก y ส่วนสูง คือมันต้องมีความสัมพันธ์กัน แล้วมันก็จะเกิดเป็นจุดขึ้นมาว่าคนหนักเท่านี้สูงเท่านี้นะอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อมูลของเราเนี่ย เราก็ต้องดูในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะเป็นในเรื่องของ ยอดขายนะครับ หรือเป็นในเรื่องของจำนวน จำนวนของเราเนี่ยสัมพันธ์กับยอดขายไหม หรือจำนวนของเราเนี่ยสัมพันธ์กับกำไรไหม นะครับ อันนี้คือมันจะต้องเป็นข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กัน อย่างเช่น ขายได้จำนวนมากแล้วกำไรมากไหมนะครับ เราอาจจะเอาจำนวนเป็น x นะครับจำนวนเป็น x นะ ถ้า นะจุดดึงผิดขออภัยจำนวน นะครับ ถ้าจุดมันไปทางขวาแสดงว่าขายได้มากนะถ้าจุดอยู่ซ้ายคือขายได้น้อย อันนี้คือแกน x นะครับ อันนี้คือจำนวน มันก็จะมีตัวที่บอกว่าขายได้ไม่ถึง800แล้วขายได้เนี่ย1,300อะไรเงี้ยครับ ยังไม่รู้นะสินค้าตัวไหนเดี๋ยวเราต้องไปค่อยๆโชว์ทีละ step ดังนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าบางอันขายได้น้อยบางอันขายได้มากแล้วกำไรเป็นยังไงล่ะกำไรเราก็ดึงในส่วนของกำไรมา การมาใส่ใน y y ก็จะเป็นกำไรถ้าจุดอยู่สูงแสดงว่ากำไรมากนะครับ ถ้าจุดอยู่ต่ำแสดงว่ากำไรน้อย นะครับเราก็ดึงกำไรมาใส่ใน y ปุ๊บ คราวนี้ก็จะเกิดความแปลกๆนิดนึงเอ้าทำไมเป็นแบบนี้นะครับ ปรากฏว่ามันก็จะมีนี่คือขายน้อยนะแต่กำไรมากนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของราคาความสัมพันธ์กับราคา เพราะบางอันเนี่ยอาจจะขายได้น้อยแต่กำไรมากเพราะว่าราคา นะอาจจะมีตัวที่ดูสมบูรณ์หน่อยก็ตัวนี้นะครับขายได้มากกำไรก็ ปานกลางนะครับแต่ก็จะมีแปลกๆคือขายได้มากกำไรน้อยก็มี ซึ่งเดี๋ยวไปดูว่าอันไหนนะครับ ขายได้มากกำไรน้อยก็อาจจะมีสาเหตุที่ราคามันถูกหรือต่างๆนะครับ อันนี้ความสัมพันธ์ก่อนนะ ยังไม่หมดครับ เราอาจจะไม่ดูแค่จำนวนกับกำไรเท่านั้น เพราะว่าถ้าเป็นจุดๆเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเป็นแค่จุดสัมพันธ์ระหว่างจำนวนกับกำไร แต่คราวนี้เราอยากจะรู้ว่าแล้วเอ๊ะตกลงที่มันขายได้มากกำไรน้อยเนี่ยมันมียอดขายเท่าไหร่กันแน่ ลักษณะยอดขายเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของยอดขายนะครับ เราจะเอามาใส่ในอีกตัวแปรหนึ่งเราเรียกว่าไซส์ คือถ้าเรามีอีกหนึ่งตัวเลขนะ เป็นตัวเลขยอดขายหรือตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเอามาใส่ใน size size ก็คือมันจะเป็นขนาดของจุด ไซส์ใหญ่แสดงว่าตัวเลขถ้ามันเป็นวงกลมใหญ่แสดงว่าตัวเลขมันเยอะ ถ้าวงกลมเล็กก็แสดงว่าตัวเลขมันน้อยเราก็ดึงนะครับในเรื่องของ ยอดขายนะครับ เราก็ดึงยอดขายมาใส่ในไซส์ ก็จะเกิดสถานการณ์ประมาณนี้นะครับ ก็จะเกิดว่าโอเค อันนี้คือ นะครับที่กำไรมันน้อยนะครับ เพราะว่ายอดขายคือมันขายได้เยอะก็จริง แต่ยอดขายวงกลมมันเล็กนะครับ ตัวเนี้ย ขายได้น้อยก็จริงแต่วงกลมมันใหญ่นะครับ ดังนั้นกำไรมันก็เลยเยอะก็จะเห็นว่ามันสัมพันธ์กันอยู่เนาะ อย่างพวกนี้ก็จะเห็นความสัมพันธ์อยู่อันนี้คือขายได้มากกำไรเยอะวงกลมจะใหญ่ นะขายได้มากด้วยกำไรเยอะด้วยสังเกตว่าวงกลมจะใหญ่กว่ากันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะโชว์ตัวเลขก็ได้นะ ถ้าเราอยากให้โชว์ตัวเลขเดี๋ยวเราค่อยไปให้เขาโชว์ตัวเลขจะได้เห็นชัดว่าตัวเลขมันต่างกันแค่ไหนยังไง มันสัมพันธ์กันหรือไม่ อันนี้ก็อาจจะปานกลางนะครับ ขายได้มากกำไรมากไปด้วย วงกลมก็จะกลางๆจะใกล้เคียงกับตัวอื่น นะ เดี๋ยวเราสามารถโชว์ได้นะหรือชี้ดูก็ได้นะครับ จริงเราชี้ดูก็ได้ เนี่ยมันก็จะเขียนบอกว่าอันนี้คือ ยอดขายเท่าไหร่นะอันนี้ยอดขายเท่าไหร่นะครับกำไรไปถึงเยอะนี่ยอดขาย50,000อันนี้ขายได้น้อยนะครับ ขายได้700นะครับแต่กำไร ยอดขาย500,000กำไรก็เลย200,000กว่า แต่ตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าตัวนี้ขายได้มากนะ1,300แต่ยอดขาย1,300ยอดขาย260,000นะครับกำไรเลยแค่20,000กว่า เลยน้อยมันพวกนี้มันชี้แล้วมันก็สามารถปรากฏได้นะครับ โอเค อีกอันหนึ่ง ถ้ามันจะมีอีกช่องหนึ่งนะครับ ถ้าเราเกิดเรามีอันนี้คือตัวสินค้าเนาะโอเคเรายังไม่โชว์ชื่อสินค้าใช่ไหมแต่ว่าถ้าสินค้าของเรามีการแบ่งเป็นประเภทประเภท เราจะแยกแยะ สีนะครับ ว่าเอ๊ะตกลงสินค้านี้จะอยู่ในประเภทไหนประเภทไหนเนี่ยก็จะมีช่อง legend นะครับช่องแสดงสัญลักษณ์ เราก็สามารถดึงประเภทสินค้ามาใส่ในช่อง legend ได้ มันก็จะกลายเป็นบอกว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มก็จะเป็นของใช้ นะครับ ถ้าเป็น สีฟ้าน้ำเงินอ่อนก็จะเป็นเครื่องเขียน คืออะไรก็ตามที่เราดึงมาใส่ในตัว legend เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ เป็นสีให้นะครับ คือมันจะบอกสัญลักษณ์ให้ นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราอยากจะให้สินค้าแต่ละอันเป็นคนละสีเลยก็ได้นะครับ อันนี้เราก็เอาประเภทออกให้เราย้ายครับ ย้ายจาก value เนี่ยมาใส่ในตัว legend แทน คือ value กับตัว legend เนี่ยมันใช้ด้วยกันได้นะครับ อยู่ที่เรา นะถ้าเราต้องการแยกสีว่าวงกลมหนึ่งก็สีหนึ่งคืออยากจะเห็นว่าอันนี้คือสินค้าชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยเราก็แทนที่เราไม่ต้อง legend ไม่ต้องเป็นประเภทก็ได้ แต่เราเอาตัวชื่อสินค้าเนี่ยมาใส่แทนปึ๊บ มันก็จะเป็นสีใครสีมันนะครับแล้วก็จะบอกนะครับ อันนี้ผงซักฟอก อันนี้ยาสีฟันอย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นในส่วนของตัว value กับตัว legend นี่อาจจะสลับกันได้นะ ขึ้นอยู่กับข้อมูลนะครับ สลับกันได้ นะก็แต่ว่าผมเอาเป็นแบบชื่อสินค้าเป็น value แล้วก็ประเภทเป็นในส่วนของ legend ถูกแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เหลือก็สลับกันได้หมดนะครับ นะก็ อย่าง พวกที่เป็นตัวเลข3ตัวเลขของเราอ่ะจริงมันสลับกันได้หมดขึ้นอยู่ว่าคุณจะให้อะไรเป็น x นะครับอะไรเป็น y แล้วก็อะไรเป็น size นะครับ บางคนอาจจะเอายอดขายเป็น x ก็ได้นะยอดขายเป็น x แล้วก็จำนวนนะจำนวนก็ขายได้มากได้น้อยก็เป็นในส่วนของ y ส่วนกำไรอ่ะกำไรมากน้อยกำไรมากก็ใหญ่เล็กอย่างเงี้ยก็เป็นไซส์แทนอ่ะผมสลับให้ดูก็ได้ นะย้ายไปนะยอดขายเป็น x นะครับ เอากำไรมาเป็นไซส์นะครับ แล้วก็เอายอดขายจำนวนเป็น y นะประมาณนี้ นะก็ชัดเจนนะครับ อันนี้คือยอดขายได้เยอะจำนวนอ่ะเดี๋ยวสลับจำนวนกับยอดขายนิดนึง เอายอดขายเป็น y ดีกว่าเอาจำนวนเป็น x ดีกว่าเนาะ ก็แต่มันก็จะไม่ต่างกับเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ก็คือขายได้มากนะครับ ขายได้มาก แต่กำไรน้อย ยอดขายน้อย วงกลมก็เลยเล็ก ชัดเจนอันนี้คือขายได้ ขายได้มากใช่ไหม ยอดขายมากนะครับจำนวนก็มากกำไรก็คุมไปด้วย อันนี้ก็เหมือนกัน นะอันนี้ก็จะเป็นออกมาลักษณะเป็นแบบนี้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ โอเค ผมขอสลับเป็นเหมือนเดิมแล้วกันนะ ผมว่าเหมือนเดิมน่าจะดีกว่าเนาะเอากำไรเป็น y นะครับ จำนวนเป็น x นะครับ ยอดขายเป็นไซส์ นะกำไรเป็น y ยอดขายไอ้ไซส์เนี่ยมันจะใส่ได้แค่อันเดียวนะครับดังนั้นถ้าเราดึงมาถ้ามันไม่ได้ก็ปิดกากบาทไปแล้วดึงใหม่นะครับ ดึงใหม่ โอเค ยังไม่หมดครับ อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็น special สำหรับกราฟนี้พิเศษนิดนึงก็คือว่าถ้าเราอยากจะดูแบบเป็นเดือนๆด้วย เพราะนี้มันเป็นข้อมูลที่รวมมานะจาก Data นะครับ จาก Data ของเราก็คืออาจจะมีเนี่ยมกรากุมภาเนี่ยมีหลายเดือนแต่คราวนี้เราอยากจะดูเป็นเดือนๆว่าแต่ละเดือนมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ อันนี้ครับเราสามารถมันจะมีช่องหนึ่งก็คือ Pay ที่เราสามารถดูได้เป็นแบบว่าเป็นทีละรายการหรือทีละเดือนได้ ส่วนใหญ่ Pay จะเหมาะกับกรณีที่เป็นไทม์ไลน์นะเป็นช่วงเวลานะครับ อาจจะเป็นเดือนเป็นปีเป็นไตรมาสอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเราสามารถดึงมาได้ครับ ตรงวันที่ตรงนี้ครับ มันจะมีถ้าข้อมูลของเราเป็นวันเดือนปีถูกต้องนะมันจะมี hierarchy ที่สามารถแตกเป็นปีเป็นไตรมาสเป็นเดือนได้นะครับปึ๊บเนี่ยมันสามารถดึงได้ เราจะดึงมาไปดูเป็นไตรมาสก็ได้นะ เป็น quarter ก็ได้ หรือจะดึงมาดูเป็นเดือน หรือดึงมาดูเป็นวันก็ได้ ผมต้องการดูเป็นเดือน ผมก็ดึงมาปุ๊บใส่ใน Pay Axis ปุ๊บ ขยายนิดนึง อันนี้จะขึ้นเดือน December สังเกตข้างล่างเลยครับ อันนี้คือ December เป็นอย่างนี้ โอเค ดูไม่ดูปกตินี่เนาะ แสดงว่า December นี่ดูปกติ คราวนี้ถ้าเราจะดูเดือนอื่นเราก็จิ้มไปครับข้างล่าง Feb นะครับ จิ้มไปFeb ก็ยังดูปกติมานะครับเนี่ยดูปกติเนาะ ดูขายมากกำไรมากดูปกติ คือถ้าดูเป็นรายการเป็นเดือนอ่ะ มันจะดูไม่ค่อยผิดปกติเท่าไหร่นะครับ แต่พอดูรวมน่ะ มันจะเห็นว่าพอรวมๆกันแล้ว ปรากฏว่ามันจะมีสินค้าบางอย่างที่มันเป็นเรื่องราคานั่นแหละ มันก็เลยโดดกว่าเพื่อนปกตินิดหนึ่ง ถ้าเดือนไหนไม่มีข้อมูลก็จะหายไปนะครับ อันนี้ดูเป็นเดือนได้ หรือถ้าดูเป็นไตรมาสอ่ะ ดึงเดือนออกเพิ่มดูเป็นไตรมาสก็เอา quarter ไปใส่ใน Pay นะครับ เราเอา quarter ไปใส่ใน Pay ก็จะดูเป็นไตรมาสก็เป็นไตรมาสอ่ะไตรมาส 4นะครับ เราจะดูไตรมาส1อ่ะเป็นอย่างนี้อ่ะไตรมาส2อ่ะไตรมาส3อะไรก็ดูได้ไตรมาส4นะครับดูได้ คราวนี้มันไม่ได้แค่แบบดูแค่เราต้องจิ้มดูนะ มันจะมีปุ่ม play นะครับ อย่างที่บอกชื่อมันก็บอกว่าเป็น play นะ เราสามารถกด play แล้วให้มันวิ่งได้ เราก็ได้ดูได้มันวิ่งยังไงนะครับ แต่ผมว่าเป็นเดือนดีกว่านะ มันจะเห็นชัดกว่ามันวิ่งวิ่งดีดีกว่านะครับ ก็กด play กด play มันก็จะวิ่งเลยครับ เดือนแต่ละเดือนมันมีการเคลื่อนไหวยังไง นะแต่คราวนี้ถ้าดูอย่างนี้บางคนก็ดูไม่ออกอีกนะครับทำยังไงให้ดูแบบเห็นว่าอะไรมันเคลื่อนไหวยังไงอีก ก็ให้คลิกลงไปที่ตัว วงกลมมันนั้นนะครับ คลิกลงไป นะจะเห็นเลยครับเนี่ย อันนี้ขึ้นขึ้นลงลงผิดปกติไหม ตรงนี้คือดินสอเนาะ ดินสอดูอ่ะผงซักฟอกเนี่ยครับเนี่ยผงซักฟอกดูไม่ผิดปกตินะครับ นะคือการขายนะจำนวนที่ขายได้กับกำไรสัมพันธ์กัน แต่ว่าบางอย่างอ่ะอันนี้ชี้ดู อันนี้ไม้บรรทัดอ่ะอันนี้ก็ปกติ แต่อันนี้รู้สึกผิดปกตินิดนึงนะครับ อันนี้คือ ต่อให้ขายได้มากเท่าไหร่กำไรก็ไม่เยอะนะครับ เนี่ยขายได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย นะขายได้370กว่าชิ้นกำไรก็10,000กว่าบาทยอดขาย นะครับกำไรก็ขึ้นมาหน่อยเดียวเอง แต่บางอันเนี่ยขายได้น้อยแต่กำไรมาก อันนี้น่าจะเป็นผลที่ตัวราคา นะครับเราก็จิ้มอย่างนี้ได้ นะครับ นะพอดูนะครับว่าผิดปกติไหม นะมีอันไหนผิดปกติบ้างไหมนะก็จิ้มดู นะครับแต่พอดูอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยผิดปกติเนาะแต่อาจจะมีแหละ บางเดือนมันอาจจะมีปรากฏขึ้นมานะครับถ้าเราอยากจะดูว่าเป็นการเคลื่อนไหวยังไงก็กด play ครับ นะครับเราก็จะเห็นว่ามันวิ่งนะครับ ตัวที่เราจิ้มเนี่ยเขาจะเคยเห็นได้ว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบไหน วิ่งขึ้นมากลงมากเดือนไหนไม่มีอะไรเงี้ยก็วิ่งนะครับ ตัวไหนที่เราจิ้มแล้วกด play ดู เราก็จะเห็นการเคลื่อนไหวของเขา ไอ้ตัวนี้น่าจะผิดปกติเนาะตัวดินสอเนี่ยครับมันต่อให้ขายได้มากแค่ไหนกำไรก็ไม่เยอะ นะกำไรก็น้อย อาจจะเป็นจุดตัดสินใจในการเลือกได้ บางอันก็สวิงอยู่กับที่ไม่ค่อยไปไหนมาก อ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัว scatter เนี่ยครับเราสามารถทำถึงได้ขนาดนี้นะครับ ก็ ปรับแต่งนิดนึงแล้วกันนะหลังจากที่เราใส่นู่นใส่นี่ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ step 2เนาะ step 1เลือก scatter step 2ดึงนู่นนี่มาใส่ตาม ประเภทของ Visual นะครับ step 3คือ Format อย่างที่บอกว่าวงกลมแต่ละอันเรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อ่ะก็ในป้ายในตัว Visualization ก็คือ Format นะครับ เราก็กดไปที่ Format มันก็จะมีให้เราตั้งค่าอยู่ 2 อันก็คือตั้งค่าเฉพาะจุดนะ Visual แต่ละอันกับตั้งค่าในส่วนของตัว General ถ้าเป็น General เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับพวก title อะไรพวกนี้นะครับ พวกสัญลักษณ์อะไรพวกนี้ นะว่าคุณจะเปลี่ยน title เปลี่ยนอะไรต่างไหมนะครับ ผมไม่ตั้งแล้วกัน นะผมเอาเป็น Visual นะ Visual ก็จะมีแกน x แกน y เปิดปิดไหมนี่เราก็เปิดไว้ลอง ก็ถ้าเล่นเองก็ลองเปิดลองปิดดูนะครับ ว่าอะไรมันโผล่อะไรมันหายไปแค่นั้นแหละ แต่ผมว่าเปิดไว้ดีกว่านะผมเน้นแล้วกันนะครับ ที่ผมจะเน้นก็ผมน่าจะเน้นตรงตัว วงกลมแต่ละอันเนี่ยนะครับ เราต้องการโชว์ตัวเลข เราก็หาคำว่า label นะครับ หาคำว่า label มันจะมีบางอันมันก็จะเป็นคำว่า total label data label อะไร อันนี้จะเป็น category label เราก็กดเปิดไปซึ่ง มันก็จะบอกครับว่าแต่ละอันที่เราจิ้มเนี่ยมันคืออะไร นะครับ ถ้าเราดูรวมๆแล้วกด play ดูเนี่ย ก็จะมีสบู่มีอะไรก็จะเป็นข้อความปรากฏขึ้นมา อันนี้คือแต่ละในส่วนของแต่ละ label คราวนี้เราจะเพิ่มอีกว่า เอ๊ะเราจะเห็นว่ามันเป็น อันนี้มันเป็นแบบกลมๆนี่มันเป็นตัวเลขอะไรเงี้ยเราก็กดดูนะครับ เราก็สามารถปรับอะไรต่างๆได้นะครับ ปรับค่า ปรับขนาดนะ ในเรื่องของตัว label value ค่าที่โชว์อยู่เนี่ยจะเป็นแสดงเป็นค่าอะไรเป็นสีอะไรเงี้ยเราก็เลือก นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของการปรับค่านะครับ ในเรื่องของการตั้งค่า ที่เหลือ ไม่มีอะไรนะครับ โอเคก็ลองกด play ดูงั้นผมเพิ่มเติมสุดท้ายนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีเราต้องการไม่ใช่แค่กด play ดูนะครับเราต้องการดูอาจจะดูเป็นสินค้าแต่ละอันดูแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมขอขยายนิดนึงก็จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งแล้วกันนะกลับไปที่ตัว visualization นะครับ เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งสำหรับการกดดูสินค้าแต่ละรายการนะครับก็จะเป็นตัว slicer นะครับ slicer ก็คือเป็นการทำปุ่มขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถ เลือกดูสินค้าแต่ละรายการหรือแต่ละประเภทได้แล้วก็สร้างขึ้นมา ขออนุญาตดูกลับก่อน อันนี้เราต้องคลิกพื้นที่ว่างก่อนนะโทษทีพื้นที่ว่างก่อนแล้วก็กดไปซึ่ง นะมันก็จะขึ้นมานะครับเป็นกล่อง slicer ให้เราดึงอะไรมาใส่คือเราอยากเลือกดูอะไรได้บ้างเราก็ดึงมาอย่างเช่นเราอยากเลือกดู ชื่อสินค้าได้นะครับเราก็ดึงมา ชื่อสินค้ามาใส่ นะครับ ก็มันก็จะเป็นชื่อสินค้าปรากฏขึ้นมานะครับดินสอไม้บรรทัดอะไรเงี้ยเราก็จิ้มไป เราอยากดูเฉพาะไหนเราก็จิ้มไป นะจิ้มเสร็จปุ๊บก็ค่อยกด play ดูเฉพาะอันนั้น มันก็จะไม่ได้ตีกับอันอื่นนะครับ กด play ดูเฉพาะอันนั้นได้ จะดูทั้งหมดก็จิ้มยกเลิกนะครับดูทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเราอยากจะแบ่งบางทีสินค้าเราเยอะอยากจะแบ่งประเภทอีกแล้วก็เอาประเภทไปไว้ข้างบนชื่อสินค้านะครับก็คือตรงเนี้ยมันมีข้อมูลที่มันสามารถซ้อนกันได้ครับเขาเรียกว่ามันมี ตัวใหญ่ตัวย่อยอย่างเงี้ยเป็น parent ใหญ่ parent เป็น parent กับเป็น sub นะครับเราก็ดึงมาซ้อนกันได้มันก็จะเกิดเป็นซ้อนแบบนี้เราก็สามารถเลือกเป็นประเภทก็ได้หรือจะเลือกเป็น เฉพาะในส่วนของสินค้าก็ได้อยากจะดูประเภทใดประเภทหนึ่งอ่ะ ดูเฉพาะเครื่องเขียนก็กดนะแล้วก็เราก็กดดูวิ่งเฉพาะเครื่องเขียนอย่างเดียวก็ได้หรือจะดูเฉพาะของใช้ก็เลือกนะแล้วก็กด play ดูเฉพาะของใช้ จิ้มเฉพาะบางรายการอย่างเงี้ยก็ได้นะครับยกเลิกออกไป นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ slicer ปกติมันจะไว้ด้านข้างเนาะ ไว้ด้านข้างแต่ว่าบางคนต้องการไม่อยากติ๊กเลือกต้องการให้เป็นในส่วนของ slicer ตัวนี้นะครับปกติมันจะเป็นแบบให้เราติ๊กเลือกนะครับโดยเฉพาะในกรณีที่เรามีการเอาข้อมูลมาเป็นแบบซ้อนกัน นะซ้อนกันตัวนี้มันจะให้เราติ๊กเลือกนะครับถ้าเราต้องการปรับแต่งเนี่ยเราก็ไปที่ป้าย format นะครับก็จะมี option ที่เราปรับแต่ง slicer setting อะไรก็ลองปรับแต่งดูแต่ว่าคราวนี้มันจะมีแบบพิเศษนิดนึงก็คือกรณีเรามีแค่ field เดียวนะครับสมมุติว่าเราไม่มีประเภทแล้วกันเอาประเภทออกไปเราเหลือแค่ชื่อสินค้า ถ้าใน slicer เราเนี่ยมันมีแค่ field เดียวเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนจากการติ๊กเป็นปุ่มก็ได้นะครับ นะเป็นปุ่มเขาเรียกว่าเป็นปุ่มแล้วก็จะเป็นแนวนอนคือปกติ slicer จะเป็นแนวตั้งนะครับเราเรียกว่า vertical เนาะแต่ถ้าต้องการให้เป็นแนวนอนเนี่ยมันจะต้องทำให้กลายเป็นปุ่มซึ่งมันจะต้องใช้ข้อมูล field เดียวนะครับเราก็ เอาออกให้มันเหลือแค่ field เดียว จากนั้นไปที่ป้าย format นะครับ แล้วก็ตรง slicer setting ครับ เราเลือกเป็น horizontal พอเลือกเป็น horizontal ปุ๊บมันจะกลายเป็นปุ่มแบบนี้ เราก็สามารถ เอามาวางอย่างนี้ได้นะครับ เป็นแนวนอนได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็เหมาะกับใครที่เป็นสินค้าอาจจะมีหลายรายการเยอะๆ แล้วอยากจะให้เลือกเป็นปุ่มๆไป นะครับ ก็เป็น slicer แนวนอนได้ นะครับ หรือจะทำแบบทั้งสองแบบเลยก็ได้นะครับ ก็มีทั้งตัวที่เป็น slicer แนวนอนตัวนี้เนาะ นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็สร้างใหม่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเป็นประเภทสินค้า แล้วก็ชื่อสินค้า เนี่ยผสมกันได้ก็อาจจะเป็น2แบบอยู่แนวเดียวกันอยู่ที่คนใช้แหละทีนี้ว่าคนใช้ถนัดแบบไหนนะครับ จะเลือกหรือว่าจะกดจากปุ่มตรงนี้ ถ้ากดจากปุ่มนี้ก็กดไป กดไปเลือกไปกด play อะไรก็ว่าไป นะครับยกเลิกก็กดซ้ำนะครับ กดซ้ำหรือจะเลือกจากตรงนี้เลือกเป็นประเภทเลือกเป็นอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลย นะครับนะยกเลิกก็กดซ้ำไป โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของ EP 3 นะครับ ก็อาจจะเฉพาะเจาะจงนิดนึงว่าเป็น Virtual นะแบบตัว Scatter นะครับ Virtual แบบตัว Scatter แล้วก็มีแถมในเรื่องของตัว Slicer นิดนึงเนาะ นะสำหรับตัว Scatter เนี่ยก็มีอะไรให้เล่นเยอะหน่อยนะครับ ในการดึงมาใส่ นะมีตัวแปรที่เกี่ยวข้องเยอะในการดึงมาแล้วก็ทำอะไรได้บ้างแต่ว่าก็ลองดูนะบางอันไม่อาจจะไม่จำเป็นก็เอาออกไปเงี้ย เอาเฉพาะที่เราใช้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่า Workshop ตัวนี้นะจะเป็น special เฉพาะสำหรับ Power BI ที่เป็นแนวทางให้ท่านใดที่สนใจตัวหลักสูตร Power BI นะครับ ให้เห็นว่ามันสามารถทำยังไงได้บ้าง มีความสามารถยังไงบ้างในภาพรวมๆนะครับท่านใดดูจนครบในส่วนของ 3 EP นี้นะเนาะแต่ถ้าต้องการทำแบบ ละเอียดนะต้องการอยากรู้แบบละเอียด อันนี้คงต้องไปเรียนในหลักสูตรนะครับ ก็จะมีลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูกันแล้วกันนะครับสำหรับผมวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ